สวัสดีครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาที่สวนเกษตรริมน้ำกัน เพราะผมจะนำผักมหัศจรรย์ชนิดหนึ่งมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ ผักชายานั่นเอง นี่เลยครับ ต้นที่ผมปลูกเป็นแถวเป็นแนวรั้วตรงนี้เลย ต้นชายาเป็นไม้ทรงพุ่มอายุหลายปี สูง 2-6 เมตร เราสามารถนำมารับประทานเป็นผักได้ครับ รสชาติเขาไม่ขม ไม่มีกลิ่นเหม็นเขียว เราใช้ส่วนของยอดอ่อนและใบครับ ในเมืองไทยนิยมนำมาทำเมนู ผักชายาผัดน้ำมันหอย ผักชายาผัดไข่ ผัดราดหน้า ผัดซีอิ๊ว แกงส้ม หรือลวกจิ้มกับน้ำพริกก็ได้ แต่เรามีจุดที่ต้องใส่ใจก็คือ ผักชายามีสารพิษในกลุ่มสารไซยาไนด์ เราจึงต้องทำให้สุกก่อนรับประทานทุกครั้งครับ เพราะสารดังกล่าวจะถูกทำลายได้ด้วยความร้อน ก้านใบของผักชายาจะเป็นก้านยาว ใบหยักเว้าเป็น 3-5 แฉก ลักษณะของใบเหมือนใบเมเปิลครับ แต่สำหรับคนไทยแล้ว เรามองว่าคล้ายใบมะละกอ จึงมีชื่อเรียกผักชนิดนี้อีกชื่อว่ามะละกอกินใบ ลำต้นของผักชายา มีลักษณะอวบน้ำ เปลือกลำต้นสีน้ำตาล ซึ่งมีน้ำยางสีขาวอยู่ภายใน ผู้ที่ผิวแพ้ง่าย ต้องระวังยางนะครับ ระวังยางของต้นสัมผัสถูกผิว เพราะอาจทำให้เกิดการระคายเคืองได้ ผักชายาปลูกง่ายครับ ดูแลง่าย เจริญเติบโตค่อนข้างเร็ว ซึ่งจริงๆแล้วผักชนิดนี้เป็นพืชที่เหมาะสำหรับคนเมืองมากๆ เพราะเราสามารถปลูกในกระถางก็ได้ เจริญเติบโตได้ง่าย ไม่ต้องการการดูแลเอาใจใส่มาก สามารถแตกยอดให้เรากินได้ตลอดปี อีกทั้งไม่ค่อยมีศัตรูพืช และไม่ค่อยมีโรคพืชรบกวนด้วย แนวรั้วผักชายาของผมนี้ ผมเริ่มปลูกเมื่อฤดูฝนของปีที่แล้ว จนถึงตอนนี้ก็อายุน่าจะประมาณ 8 เดือนได้แล้ว แนวนี้ผมเด็ดยอดเพื่อควบคุมความสูงของเขาไว้ ให้เท่ากับความสูงของรั้วลวดหนามที่ประมาณเมตรครึ่ง ซึ่งหากเราปล่อยไปโดยไม่มีการตกแต่ง เขาน่าจะสูงขึ้นได้เรื่อยๆแล้วครับ ต้นชายานี้ชอบดินโปร่งที่ระบายน้ำได้ดี สามารถปลูกได้ทุกภูมิภาคของประเทศไทย ในส่วนนี้เป็นดินทรายนะครับ เขาก็เจริญเติบโตได้เป็นอย่างดี ผักชายาจะชอบบริเวณที่มีแสงรำไรไปจนถึงแดดจัด แต่ที่ตรงนี้แสงแดด 100% ทั้งวันเลย เขาก็อยู่ได้ดีครับ เพราะว่าส่วนผมอายุเพิ่ง1 ปี จึงยังไม่มีต้นไม้ที่โตพอที่จะให้ร่มเงาเขาได้ การตัดแต่ง และเก็บเกี่ยวผมก็จะทำในทีเดียวเลยครับ จะใช้วิธีการหักกิ่งที่ยื่นออกไปนอกแนว และก็หักกิ่งที่สูงเกินเมตรครึ่งออกมา เพื่อเป็นการตัดแต่งกิ่งไปด้วยเลย จากนั้นจึงค่อยมาเลือกเด็ดเอาเฉพาะยอดอีกทีนึง ส่วนกิ่งกึ่งอ่อนกิ่งแก่แบบนี้ เราก็สามารถนำไปเสียบลงไว้ในดินชื้นๆ หลังจากนั้นอีกประมาณ 2-3 สัปดาห์ กิ่งก็จะเริ่มแตกใบอ่อนออกมาแล้ว เอาละครับ เรานำยอดผักพวกนี้ใส่กระแป๋งแล้วแว้นกลับบ้านเลยดีกว่า วันนี้มีกล้วยน้ำว้าด้วย ผมคิดว่าน่าจะทำกล้วยตากได้ โอเค เราแว้นมาถึงบ้านแล้ว เราก็จะนำยอดอ่อนมาปอกเปลือกแบบนี้ครับ วิธีการก็คือเราทำแบบเดียวกันกับการลอกเปลือกของก้านคะน้าเลย จากนั้นเราก็เด็ดให้เป็นท่อนพอดีคำ แล้วนำไปประกอบอาหารได้เลยครับ ทั้งหมดนี้ก็คือผักชายา ที่ผมพามาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และพบกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับ EP นี้สวัสดีครับ